สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้เราจะมาทานข้าว เช้ากันค่ะตอนสี่โมงเนาะ มาดูหน้าตาอาหารเช้าของเราวันนี้ก็จะเป็นนี่ แกงขี้เหล็กใส่หอยขม อันนี้ก็จะเป็นอ่อมหนูนะคะ ส่วนนี้เป็นคั่วจิ้งหรีด อันนี้ผัดวุ้นเส้นของน้ำพลอย มาทานกันเลยจ้า วันนี้ได้กินจิ้งหรีดนะคะ
กินกับ
มีแต่ตัวไข่ไข่
กินกับข้าวเหนียวร้อน
เออกินจิ้งหรีดนี่พี่น้อง ตัวไข่ไข่ อร่อย
ๆให้กินข้าวเหนียวหน่อย
ปั้นกับข้าวเหนียว
ร้อน
อืม แซ่บ
ๆไลฟ์สดใช่ไหมแม่
อัดวิดีโอค่ะ เพราะเคยไลฟ์สดแล้วภาพมันไม่ชัด ระบบกล้องเรามันยังไม่ work จะตั้งไว้ก่อน
แม่กับแจ๋วเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นแกงขี้เหล็กฝีมือย่าใส่หอยขมแซ่บ แล้วก็ข้าวเหนียว แซ่บเบอร์
ชาเวอร์
ทานข้าวเช้าตอนสิบโมง ข้าวมื้อเช้ากินกาแฟน้ำก็คือได้ข้าวบ่ค่อยหิวข้าว
นี่ไงข้าวเหนียวแล้วจ้ะ
เออกินผัดวุ้นเส้นย่า
เป็นไง
ก็โอยอยู่ กินจิ้งหรีดดีกว่า
อยากกินตัวไข่ไข่ แม่ขอกินด้วย
เดี๋ยวหาตัวไข่ไข่มาให้ นี่ไงกบวบเลยดิ
โอ้
เบิ้งหัว
พี่พ่อกินตัวไข่ไข่นะ
เดี๋ยวดูไข่ ว้าว
ไข่ตัวเบอเริ่มเลย
เอา มากินโชว์ท่านผู้ชมหน่อยสิ
นี่นะคะทุกคน
ใส่
จะกินแล้วนะคะ
อ่ะแทนก็มาแทนน้ำพลอย
สามสอง
เออเหอ
อืมคนกินมาก
ฟินไหมอาค่าใส่ด้วยอ่ะ โอเค
อ่าเอา
อร่อย มันก็มีแต่ตัวไข่ไข่ได้เนี่ย มันเป็นจิ้งหรีดธรรมชาตินะคะไม่ใช่จิ้งหรีดเลี้ยง เพราะเราจะดูออกว่าอันไหนธรรมชาติกับเลี้ยงจะแตกต่างกัน
เรื่องอะไรนะคะทุกคน
อร่อย
อืมไข่อร่อย
กินแกงขี้เหล็ก ขี้เหล็กย่าไปต้มใหม่ มันเลยไม่ขม มันกินได้อยู่ แล้วผู้เฒ่าจะมาขมๆหน่อยจังหน่อย อร่อย นี่เจออีกแล้วเจอตัวไข่ไข่อีกแล้วจ้า
ขอกินเลยค่ะตัวไข่ไข่
แม่กินก่อนนะ
เจ้า
จะหาให้กินใหม่
นี่นะคะทุกคนนี่คือหมูนะคะคนจะกินให้ดู
อืม
อืมหมูอร่อยมาก
นี่มีอีกตัว นี่ดูไข่สะก่อนโอ้ยฟินทุกคำอ่ะ เอาโชว์ดิ เอากิน เอาข้าวใส่ด้วยนะคะ เออมัมเข้าไป อือหือฟินทุกตัว มีแต่ตัวไข่ไข่
อยากฟินมากไม่อยากกินอะไรเลยอยากกินอยากอยากกินอย่างนี้
จิ้งหรีดและตั๊กแตน
อยากเลยเลี้ยงหนู
แกงขี้เหล็กย่างเขาอร่อยนะหัวหอยเยอะดี แบบแกะสำเร็จมาให้เลย
แรงโตแล้วใช่ไหม
ตั๊กแตนแม่โตแล้วออกปีกหมดแล้วพร้อมจับคู่สักครู่มันก็จะวางไข่
อืมนี่ค่ะ
เก็บไข่ แล้วให้มันฟักก็เป็นตัวก็เลี้ยงต่อไปวนเวียนเป็นวัฏจักร ชีวิตของตั๊กแตน
มันจะ มันจะมีหนึ่งร้อยตัวใช่ไหม
เมื่อวานนี้เปิดเอาหญ้าไปให้มันกินมีตัวหนึ่งมันบินออกไปเลยออกจากกรงแม่ไปเลย เสียดายเลยตัวเดียวบินไปไกลมาก คุบไม่ทันเลยนะ
ไปไกล
บินไปถึงนู่น บ้านยายบอยป่าหมากป่ากล้วย
ทำไมไม่บินไปหานกหาเลย
จิ้งหรีดเต็มถ้วยเลย กินอีกแล้วตัวไข่ไข่เห็นไหมนี่
ขอกินอ่ะ
ไข่แน่นๆนี่
ขอกิน
โอเค เอา
ทำไมไม่ทำอย่างเงี้ยมัน
โชว์โชว์อุ้ยไข่ทะลักอ่ะ เอาข้าวใส่ด้วยนะคะ
จะกินกับข้าวเหนียว
แต่ว่าไข่เยอะมากจริงอ่ะ
นี่เหมือนข้าวเลย
มีเจออีกตัวแล้วค่ะ เอาขาแหลมๆมันออกนะเดี๋ยวมันจะติดคอ
เช้าติดคออยู่เลย
ว้าว ฟินอร่อย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้อง
เอาพอแล้วค่ะมันนาน แล้วเราจะมากินโชว์อีกครั้งนะครั้งต่อไปนะคะ
อีกครั้งหนึ่งเหรอ
อืม อร่อยสวัสดีค่ะ
ถอยค่ะ
ขอจะมากินข้าวแบบแซ่บๆเพลินๆกับจิ้งหรีดไข่ๆก่อนนะคะ
มาแล้วค่ะ